สวัสดีครับผมเจอกับ Tor ห้าสาม chanal นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่หัวหินนะครับเลยนี่หิวข้าวเลย ที่แรกว่าจะไปนั่งกินในร้านคนมันเยอะเลยก็สั่งนี่มาเลยครับ ต้มย่ำปลา ต้มย่ำปลาและร้านนี้จะ ที่เด็ดเขาจะอยู่ที่ว่า สูตรของเขาพิเศษเลยครับ ไอ้ที่ลอยๆนี่เป็นเป็นเห็ดนะครับ แล้วก็จะมีใบกะเพราให้ สดมาแล้วหอมละมุนแบบรสชาติมันได้เลยครับก็นี่ไข่เจียวหมูสับนะครับ สองอย่างพอ กินคนเดียวครับนี่หัวหิน นี่ก็ข้าวเกินปริมาณแล้ววันนี้นะ ขออนุญาตเบาหวานนะครับอย่า <laughs> หิวครับหิวหิวนี่นะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ นี่ฮะโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ อ่ะ อ่าเราไปลุยกันมามาโดนกันนะลอง อืม อืม สุดยอด สมกับ มาถึงหัวหินแล้วครับร้านนี้ผมชอบจริงเลย แต่ต้มยำเขาร้อยหกสิบบาทนะถุง ถุงก็เลยใส่ถ้วยใหญ่อะ กินคนเดียวไม่หมดอ่ะ เนื้อปลาก็จะแล่เป็นอย่างนี้นะ ก็จะแล่ออกมาเป็นอย่างนี้ ว้าวสุดยอดเนาะ อร่อยจริง ไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้นานแล้ว ร้านนี้จะอยู่ หัวหินห้าสิบเจ็ดนะครับ เข้ามาเกือบท้ายๆซอยอยู่ซ้ายมือ คือร้านป้าแมวนะ เปิดสี่โมงถึงสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มหมดแล้วครับ มีกับข้าวหลายอย่าง โอ้ อร่อยจริง ฉ่ำแล้ววันนี้ ข้าวสวยครับ หอมดีครับของเอง อืมให้ดู แย่ไม่ได้ ก็จะแทงมาแล้ว ว้า แซ่บน้ำมูกออกครับพี่น้องเนาะ หอมกะเพราครับพี่น้อง กะเพราที่แกเขาใส่อ่ะ ต้มยำน้ำใสใส่กะเพราแบบ ไม่มีกลิ่นคาว อืม อร่อย นี่ผมแบ่งนะยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ครับผม กินขึ้นกินข้าวชั้นบน อืม สุดยอดครับพี่น้องแซ่บหลาย อืม นานแล้วที่ไม่ได้กิน กับข้าวอร่อย แบบนี้นะครับโอ้ คนเราความสุขของการกินเนี่ยคือได้กินของอร่อยจริงๆนะเนี่ยพี่น้องนะ ไข่เจียวไม่เท่าไหร่ แต่ต้มย่ำปลาสุดยอด นะ นี่เห็ด อืม กรุบกรุบกรุบครับพี่น้อง เสร็จมาถึงข้าวเรียบร้อยแล้วครับกินเกินปริมาณแล้ววันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะ ใส่ซอส อืม น้ำมูกออกเว้ยโอ้ อืม โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง ไข่เจียวหมูสับ เดินทางมาถึง ไปทำธุระให้น้องสาวแล้วฝนลงอย่างหนักฝนเพิ่งจะหยุดฮะเลยไม่ได้ไปไหนอืม อ๋อ อ๋อ ก็เลยขี้เกียจไปไหนละที่แรกว่าจะไปอุทยานราชภัฏ ก็ไม่ได้ไปแล้วเพราะวันเสาร์ยิ่งปิดเร็ว โอ้แซ่บหลาย อืม โอเคฝากคลิปนี้นะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Tor ห้าสาม channel นะครับแล้วฝากเพจด้วยนะครับ ลุงต่อพอกระเทินกับ Facebook Fanpage อำพรชัยจันทนานะครับอย่าลืมเข้าไปดูแล้วกด ติดตามกดให้กำลังใจกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับนะครับผมสวัสดีครับ